สวัสดีครับ รีวิวอีกคันครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับ วันนี้สวยๆอีกคันแล้วนะครับเป็นรถ โตโยต้า Vigo นะครับคันนี้ โตโยต้า Vigo สีดำ นะครับแล้วก็มาทำภายในครบชุดนะครับรถคันนี้ของเดิมๆเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นภายในเนี่ยจะเป็นสีครีมเบาะเป็นเบาะผ้านะครับแล้วเราก็มาทำใหม่นี่เทนสีน้ำตาลนะครับอันนี้เย็บแบบเรียบๆนะครับ สีน้ำตาลแต่ว่า เราเอาสีครีมเนี่ยมาไว้นะฮะมาใส่ไว้เพื่อที่จะให้เข้ากับบรรยากาศเดิมคือสีครีม นะฮะมาพร้อมกับปูพื้น นี่นะฮะ เจ็ด ดี นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแต่ละอย่างก่อนนะครับว่าท่านที่สนใจอยู่นะฮะเอออยากจะทำภายในให้มันสวยๆนะตัดสินใจถึงจะเป็นรถเก่านะไม่ขายก็ดูแลมันไว้นะฮะอยู่กับเราให้มันยาวนานนะครับ ข้างหน้าเราก็จัดการทำ แบบสวมนะครับนี่สวมทับของเดิมอืมสวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ สวม ฟืบเข้าไปเนี่ยนะครับเราตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับตัดตามใจลูกค้าอ่ะชอบสีไหนเนี่ย อ่ะทางเรานี่ตามใจนะฮะไม่ต้องปรึกษาใครปรึกษาคนนั่งข้างก็พอนะครับนี่สวมทับไปแล้วนะครับกระชับเข้ารูป ดูแทบไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นตัวสวมเนี่ยฮะ ไม่หลอกตานะครับตรงปกนะงานของที่นี่นะครับเราเป็นหนังเทียมหนาหนึ่งมิล ประกอบฟองน้ำห้ามิลนี่เห็นไหมฮะฟองน้ำห้ามิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดฉะนั้นแรงซับด้วยผ้าทีคอร์ดเนี่ยนะครับมันจะอยู่ทนบวกกับด้ายที่เราใช้เย็บ นะฮะนี่คือด้ายไนลอนเบอร์ยี่สิบใหญ่เลยนะครับเหมือนทำกับโรงงานประกอบรถยนต์นี่ใช้เบอร์อย่างนี้เลยนะครับนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการปริแตกเรารับประกันการปริแตกการเย็บให้ถึง สามปีเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านทำเบาะหนังเทียมทั่วไปปัญหาส่วนมากก็จะปรีปรีกันทั้งนั้นเพราะว่าใช้หนังบางด้ายเย็บไม่ดีนะคุณภาพไม่ได้แต่ถ้าทำนะฮะถึงเป็นชุดสวมก็จริงแต่ว่าเราใช้คุณภาพเกรด เอ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานนะครับสำหรับหุ้มเบาะข้างหน้า อ่ะตอนนี้ก็มาดูเบาะแคปเบาะแคปของเรานี่นี่นะฮะทำพนักพิง ถึงขอบกระจกไม่เลยไม่เลยกระจกนะครับเนี่ยให้ดูนะครับนี่ขอบกระจกคืออยู่ตรงนี้เห็นเส้นดำนะครับเราก็ทำเป็นฟองน้ำฉีดนะฮะฉีดมา เหมือนกับตัวเบาะหน้าข้างในจะเป็นโครงเหล็กวิ่งอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ล็อกน็อตเบอร์สิบสองข้างเวลาเปิดเครื่องมือก็เปิดจากหลังมาหน้านะครับเราทำเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ เพิ่มพื้นที่เข้ามาเนี่ยข้างหน้าก็ประมาณเนี่ยนะฮะประมาณสิบกว่าเซนนะครับเพราะต้องการรับให้มันนั่งสบายให้ทำเชิดขึ้นดูฮะหลักการเบาะเขาต้องเชิดขึ้นอย่างนี้ นะครับพอเชิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเสียพื้นที่ นะฮะด้านนี้ออกไปแต่เวลาเรานั่งปุ๊บเนี่ยนะฮะส่วนนี้ก็อยู่ใต้น่องอยู่แล้วนะครับฉะนั้น ท่านที่เป็นห่วงว่าใส่เบาะรุ่นนี้แล้วจะมาไม่แคบนะครับเราก็คำนึงถึงว่าจุดคุ้มค่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ ส่วนมากคนขับรถกระบะนะครับ พ่อขับเมียนั่งข้างลูกนั่งหลังถ้าความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบนี่นั่งจะสบายๆเลยนะครับแต่ถ้าสูงเกินกว่านั้นก็อาจจะอึดอัดนิดนึงเรื่องของช่วงขาช่วงนี้นะครับเราก็ออกแบบไว้สำหรับ คนที่ใช้กระบะ สำหรับครอบครัวที่กำลังก่อสร้าง สร้างตัวเองกันอยู่นะครับเวลาเปิดเอาเครื่องมือแบบนี้ครับเปิดอย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะให้ช่างดูนะครับเปิดมาปึ๊บ นี่ นะครับเปิดเครื่องมือได้เนี่ยตรงที่ล็อกน็อตเนี่ยนะครับเราก็ล็อกน็อตเนี่ยเห็นไหมฮะอ่าเบอร์สิบสองข้างซ้ายขวาทำแข็งแรงทนทานครับนะ อ่าปิดล็อกไปอย่างนี้ตัดปัญหาเรื่องเบรกแล้วหล่นนะครับอ่าสบายสบายนี่ให้นั่งดูไหมฮะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับขานี่จะลงนี่พอดีเลยนะครับนะส้นเท้าลงมานี่ถึงนี่ นะฮะข้างนี้เห็นนะฮะ อันนี้สูงเท่าไหร่ช่าง
ร้อยหกสิบ
อ่าร้อยหกสิบนี่ยังเอาตรงนี้กำปั้นได้อันนี้มันขึ้นอยู่กับการสไลด์เบาะข้างหน้าและหลังนะครับอ่ะย้อนกลับไปลองนั่งข้างหน้าดูนะครับสูงร้อยหกสิบ นะฮะเบาะไม่ต้องปรับนะครับ อ่ะเห็นไหมครับนี่ขา นี่ยังห่างอีกเยอะเลยครับเนี่ยนะครับนี่กับมือผมฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับแต่ถ้าคนขับสูงร้อยแปดสิบเนี่ยมันก็หลักสรีระมันก็จะต่างไปนะครับ เสร็จแล้วนะฮะถ้าสนใจตัวสินค้านะครับโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับ ร้านเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านี่นะครับเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะฮะเข้ามาลึกๆหน่อยนะครับ ติดต่อได้ที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับขอบคุณนะฮะที่ รับชมรับฟังนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ